สวัสดีครับวันนี้ยามเย็นๆนะน้าเล็กพามา ชมบรรยากาศสวยๆในที่บ่อน้ำของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ตรงนี้อยู่ตรง อีกมุมหนึ่งที่น้าเล็กไม่ค่อยได้ถ่ายให้ชมกันนะก็คือบริเวณศาลาริมน้ำ เนี่ย บรรยากาศแบบนี้ศาลาริมน้ำของเรา นะ เดี๋ยวไปดูว่า บรรยากาศของ วิวสวยๆวันนี้ ลมแรงนะและอากาศเย็นด้วย
มาดูบรรยากาศกันก่อนฮะ
เดี๋ยวไปดูกัน
ลมแรงนะเนี่ย คลื่นในน้ำก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะนี่ เราเห็นชัดเจนเลย เนี่ยบรรยากาศยามเย็นๆที่บ่อน้ำของเรา สวยงามมากๆนะเป็นบ่อน้ำที่ใหญ่มาก ท้องฟ้าก็โปร่งสวยงามโอ้โหเห็นไหมฮะ นกฝูงนกกำลังบินกลับรัง กลับคอนกันไปแล้วนะโน่นฮะ เดี๋ยวเรามาคอยดูใกล้ๆกันตรงนี้ว่ามันจะมีมาอีกหรือเปล่า เนี่ยมาอีกฝูงแล้ว ดูฮะ ไปแล้ว โอ้เขาบินต้านลมฮะนะ สวยงามมากๆเลย ดูนะ โอ้ชมเพลินๆเลยฮะ สวยงามมากนะ นี่ฮะมาเดี่ยวๆก็มีฮะนะ ก็ สวยงามมากๆเลย โน่นฮะมีที่ลง มีเพื่อนๆอยู่ตรง โคนต้นไม้ โอ้โหนู่นก็ยังมีอีกเหมือนกันนะ น่าจะมาจากชายป่าหรือเปล่านะ เนี่ย ชมกันเพลินๆนะ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะมีบางส่วนที่เพิ่งกลับมานั่นฮะ บินไปละ โอ้โหให้ตัวใหญ่เลยฮะนะไปละมากันเป็นฝูงเลยพี่น้อง ดูฮะ สวยงามมาก ทยอยกันมาเรื่อยๆนะ ชมนกเพลินๆนะวันนี้นะ วันที่ลมถือว่าแรงมากเลยวันนี้ ทยอยกันมาอีกนะเนี่ย มากันเรื่อยๆมากันเรื่อยๆนะ เนี่ย เป็นแถวยาวเลย โอ้โหนี่ฝั่งนี้ก็มานี่ เป็นฝูง สวยๆเนี่ย สวยงามมากๆเลย สีขาวๆนู่น เกาะกันเป็นฝูง ด้านบนก็มาอีก อันตัวที่บินสูงก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ นี่โอ้โหดูฮะ ดูเขาร่อนฮะนะ นี่ มาอีกสองตัวมืดๆไปละ ก็เริ่มมืดแล้วนะก็เริ่มจะเห็นเป็นแบบนี้ นะก็มาเก็บบรรยากาศให้ชมกัน ที่บริเวณบ่อน้ำของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ บรรยากาศยามเย็นๆวันนี้ลมพัดแรงนะและก็อากาศเย็นด้วยนะ ประมาณ24องศาแต่ก็หนาวนะเพราะลมมันแรง โอ้โหดูมาอีกชุด สวยๆสวยๆนู่นนะ ไปแล้ว นี่ทรงแบบนี้ ดูระยิบระยับสวยงามมาก นะ เนี่ย โอ้ นี่แหละบรรยากาศของเรานะยามเย็นๆอ่ะนั่นเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ